งานเยอะ ถ้าต้องไปจัดการเรื่องไฟฟ้าเนี่ย รายได้หายแน่ แต่ไม่ยุ่งยาก ไว ไม่เสียเวลา แค่คลิกก็ครบ จบทุกเรื่องไฟฟ้า เอ็ม อี เอ e-Service การไฟฟ้านครหลวงในมือคุณ
เมื่อมีอาการภูมิแพ้ นึกถึงลอริโนส ตัวยาลอราทาดีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ลอริโนส
คุณว่ายุงกัดกี่ตัวถึงเป็นไข้เลือดออก ถ้าโชคไม่ดี ตัวเดียวก็เป็นแล้วครับ ใช้กยสิบห้าสิ ช่วยกันยุงห่างไกลจากไข้เลือดออก ใช้ดีกันมานานละกยกันยุงมั่นใจกยสิบห้า
ผมยังเป็นพี่มอสอยู่ในวงการ
แพนก็ยังเป็นน้องแพนอยู่ค่ะ
เพราะเราปิดผมขาว
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลค่ะ ใช้ง่ายแค่สระกลิ่นไม่ฉุน ปิดผมขาวได้สนิทดูเป็นธรรมชาติ
เปลี่ยนลุคให้ดูหนุ่มสาวขึ้น
ด้วยโอเคเฮอร์เบิลสิคะ
ปิดผมขาวง่ายๆ ไม่แห้งเสีย โอเคเฮอร์เบิล
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ทำไมถึงชอบใช้เทพไทยครับ
ปากสะอาด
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 เพราะมีสมุนไพรหลายชนิด
ดีต่อเหงือกและฟัน
รสดี ใช้ง่าย
ช่วยลดคราบฟัน ช่วยลดกลิ่นปาก
หลอดหนึ่งใช้ได้ตั้งนาน ไม่แพงครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชดา อร่อย ชดาร่อย ชดาลำ ชดาแซ่บแซ่บร่อย อร่อย ลำ ชูรสไทยให้จัดจาน ไทยชูรสตราชดา
ยาแผ่นตราเสือ สิบเอ็ด ตัวสำหรับดองเหล้าแก้กระษัยบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงร่างกาย ยาดองเหล้าตราเสือ สิบเอ็ด ตัวชนิดน้ำบำรุงโลหิต อ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
เมื่อมีอาการภูมิแพ้ นึกถึงลอริโนส ตัวยาลอราทาดีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา ลอริโนส
ไปกินเหล้ากัน เลิกเหล้าเถอะด้วยความปรารถนาดีจากเพื่อน
กินคนเดียวก็ได้วะ
เลิกเหล้าเถอะพ่อด้วยความปรารถนาดีจากลูก
เอาอีกขวด
ใครปรารถนาดีก็ไม่เคยฟัง งั้นฟังตัวเองแล้วกัน
เหล้าทำให้สุขภาพพัง งานพัง ครอบครัวพัง ไม่มีใครปรารถนาดีกับตัวเอง เท่าตัวเอง
กลับบ้านละ เข้าพรรษานี้สสสยังเตือนคุณไม่ได้ดีเท่าตัวคุณเอง
งานเสร็จแล้ว
โฟมอสโอเมก้ามี ดี เอช เอ เพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ โอเมก้าสามหกเก้าผสมใยอาหาร พี ดี เอ็กซ์
ไอ้แม่ครับ
โฟมอสโอเมก้าสามหกเก้า